สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาครั้งล่าสุดเลยนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับในการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะใครสนใจอยากจะมีรายได้เสริมฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับในการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ได้ลงรีวิวไปนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยผมถอนไป หนึ่ง วันเงินเข้ามาที่ True Money Wallet เลยนะครับได้รับเงินในวันนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมใครที่สนใจไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับรับรางวัลจากการก้าวเดินนะครับเราก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะพร้อมกับคลิปวิดีโอการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดแอปให้ดูนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานในแอปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับการใช้งานแล้วก็การถอนเงินครั้งล่าสุดให้ในคลิปนี้เลยนะครับเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับผมมีทั้งหมด สาม เมนูด้านล่างนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับให้เรามากดที่ของฉันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญเนี่ยเราจะได้รับ ห้าพัน เหรียญทองนะครับใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนได้เลยถ้าเรามีของเพื่อนเราก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับนะในส่วนของรหัสโค้ดนะครับผมประมาณนี้เลยเรามาดูที่การถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับเนื้อในคลิปเมื่อวานก่อนนะครับผมที่ผมได้ลงรีวิวไปเนาะได้ทำการถอนไปที่จำนวน สองร้อย บาทนะครับ True Money Wallet นะครับในวันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า นะตามขีดตรงนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสถานะตรงนี้เนี่ยขึ้นคำว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งวันเงินเข้าเลยนะสำหรับแอปนี้นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานกันนะครับว่าต้องใช้แบบไหนอย่างไรถึงจะทำเงินเข้า Wallet ได้นะครับใครที่เคยดูแอปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับคะแนนของเรานะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเป็นเพชรแล้วก็เหรียญทองนะครับวิธีการหาคะแนนเหรียญทองนะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้าจอหลักทั้งหมดนะครับในส่วนของเมนูหน้าหลักนะก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปเช็คอินตรงนี้ได้นะครับมีคะแนนเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองได้เลยอ่าสี่ ร้อยสิบห้าก้าวตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเดินนะครับหากเราทำการเดินทุกวันนะครับผมมันก็จะขึ้นจำนวนตัวเลขตรงนี้ขึ้นมานะครับเราต้องเปิดเน็ตเปิดแอปขึ้นมาด้วยนะถึงมันจะขึ้นจำนวนตรงนี้นะครับพอมันขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถนะครับกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองนะครับให้มันเป็นคะแนนเหรียญทองที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้เอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับสำหรับคนที่อยากมีเหรียญทองเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็กดอันนี้เลย สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองนะครับสามารถเชิญเพื่อนหนึ่งคนรับได้เลยนะครับผมรับสูงสุดถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองหรือเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง สตางค์นะครับทุกคนสามารถทำการเชิญได้นะกดเชิญทันทีตรงนี้แล้วก็ทำการคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปโปรโมทเอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เอาไปโปรโมทได้เลยแล้วก็วิธีการรับรางวัลนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดข้อตามนี้เลยนะครับทำอย่างไรถึงจะได้รับจำนวนเต็ม สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะต่อมาก็จะมีการเล่นหมุนวงล้อนะครับอ่ะหมุนวงล้อเล่นบัตรขูดหมุนซูเปอร์สล็อตนะครับผมตรงนี้เราสามารถทำภารกิจได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้มีภารกิจเยอะเลยทุกคนสามารถทำภารกิจได้นะครับตามนี้นะเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการเดินของเราว่าวันนี้เนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวนะครับกี่กิโลมันก็จะขึ้นให้เราดูแล้วก็ในเดือนกันยายนนะครับผมเดินไปทั้งหมดตามนี้เลยนะครับอันที่มันขึ้นแบบนี้คือเราเดินในวันที่อ่ามันขึ้นตามนี้นะเป็นวันที่เราเดินออกไปนะครับแล้วก็การจัดอันดับ top นะครับผมแล้วก็ของเพื่อนทั้งหมดนะเรามาดูการถอนเงินอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะกดไปที่การถอนเงินนะครับการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจะเริ่มต้นที่สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับในการถอนนะถ้าเราไม่อยากเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เราเลือกเป็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับรายการที่สองเนี่ยอันนี้จะต้องเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าใช้เพชรน้อยนะห้าสิบเพชรนะครับผมจะทำการถอนอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะสองร้อย บาทนะครับเราก็เลือกเป็นรายการสองร้อยนะครับใช้สองล้านสี่แสนเหรียญทองแล้วก็หกร้อยเพชรเราก็กดยืนยันการถอนนะครับมันก็จะให้เราใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะโอเคนะครับได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาเช็คที่ประวัติการถอนนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถอนต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่ได้ทำการถอนไปในเมื่อวานนี้นะครับก็คือถอนไปอีกนะครับสองร้อย บาทนะครับรอการตรวจสอบเนาะในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ถอนไปวันที่ยี่สิบเนี่ยได้รับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทำการถอนอีกสองร้อยนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้าได้รับเงินเข้ามาแล้วจะลงคลิปอัปเดตให้เหมือนกับคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Step Go นะครับรับรางวัลจากการก้าวเดินนะครับเราก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะพร้อมกับคลิปวิดีโอการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดแอปให้ดูนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานในแอปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับการใช้งานแล้วก็การถอนเงินครั้งล่าสุดให้ในคลิปนี้เลยนะครับเมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับผมมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครครั้งแรกนะครับให้เรามากดที่ของฉันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า กรอกรหัสเชิญ การกรอกรหัสเชิญเนี่ยเราจะได้รับ ห้าพัน เหรียญทองนะครับใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนได้เลย ถ้าเรามีของเพื่อนเราก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครเลยเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผม หรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ได้บังคับนะในส่วนของรหัสโค้ดนะครับผมประมาณนี้เลยเรามาดูที่การถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับเนื้อในคลิปเมื่อวานก่อนนะครับผมที่ผมได้ลงรีวิวไปเนาะได้ทำการถอนไปที่จำนวน สองร้อย บาทนะครับ True Money Wallet นะครับในวันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า นะตามขีดตรงนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสถานะตรงนี้เนี่ยขึ้นคำว่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งวันเงินเข้าเลยนะสำหรับแอปนี้นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานกันนะครับว่าต้องใช้แบบไหนอย่างไรถึงจะทำเงินเข้า Wallet ได้นะครับใครที่เคยดูแอปนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับคะแนนของเรานะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเป็นเพชรแล้วก็เหรียญทองนะครับวิธีการหาคะแนนเหรียญทองนะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้าจอหลักทั้งหมดนะครับในส่วนของเมนูหน้าหลักนะก็จะมีรางวัลจากการเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปเช็คอินตรงนี้ได้นะครับมีคะแนนเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองได้เลยอ่าสี่ร้อยสิบห้าก้าวตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเดินนะครับหากเราทำการเดินทุกวันนะครับผมมันก็จะขึ้นจำนวนตัวเลขตรงนี้ขึ้นมานะครับเราต้องเปิดเน็ตเปิดแอปขึ้นมาด้วยนะถึงมันจะขึ้นจำนวนตรงนี้นะครับพอมันขึ้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถนะครับกดแลกเปลี่ยนเหรียญทองนะครับให้มันเป็นคะแนนเหรียญทองที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้เอาไว้ใช้ในการแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับสำหรับคนที่อยากมีเหรียญทองเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็กดอันนี้เลย สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองนะครับสามารถเชิญเพื่อนหนึ่งคนรับได้เลยนะครับผมรับสูงสุดถึง สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองหรือเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง สตางค์นะครับทุกคนสามารถทำการเชิญได้นะกดเชิญทันทีตรงนี้แล้วก็ทำการคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปโปรโมทเอาไปแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok เอาไปโปรโมทได้เลยแล้วก็วิธีการรับรางวัลนะครับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดข้อตามนี้เลยนะครับทำอย่างไรถึงจะได้รับจำนวนเต็ม สองแสนเจ็ดหมื่น เหรียญทองดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะต่อมาก็จะมีการเล่นหมุนวงล้อนะครับอ่ะหมุนวงล้อเล่นบัตรขูดหมุนซูเปอร์สล็อตนะครับผมตรงนี้เราสามารถทำภารกิจได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้มีภารกิจเยอะเลยทุกคนสามารถทำภารกิจได้นะครับตามนี้นะเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการเดินของเราว่าวันนี้เนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวนะครับกี่กิโลมันก็จะขึ้นให้เราดูแล้วก็ในเดือนกันยายนนะครับผมเดินไปทั้งหมดตามนี้เลยนะครับอันที่มันขึ้นแบบนี้คือเราเดินในวันที่อ่ามันขึ้นตามนี้นะเป็นวันที่เราเดินออกไปนะครับแล้วก็การจัดอันดับ top นะครับผมแล้วก็ของเพื่อนทั้งหมดนะเรามาดูการถอนเงินอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะกดไปที่การถอนเงินนะครับการถอนเงิน True Money Wallet นะครับจะเริ่มต้นที่ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับในการถอนนะถ้าเราไม่อยากเชิญเพื่อนนะครับก็ให้เราเลือกเป็น หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับรายการที่สองเนี่ยอันนี้จะต้องเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าใช้เพชรน้อยนะห้าสิบเพชรนะครับผมจะทำการถอนอีกหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะสองร้อย บาทนะครับเราก็เลือกเป็นรายการสองร้อยนะครับใช้สองล้านสี่แสนเหรียญทองแล้วก็หกร้อยเพชรเราก็กดยืนยันการถอนนะครับมันก็จะให้เราใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยนะโอเคนะครับได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาเช็คที่ประวัติการถอนนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถอนต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับที่ได้ทำการถอนไปในเมื่อวานนี้นะครับก็คือถอนไปอีกนะครับสองร้อย บาทนะครับรอการตรวจสอบเนาะในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ถอนไปวันที่ยี่สิบเนี่ยได้รับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทำการถอนอีกสองร้อยนะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับถ้าได้รับเงินเข้ามาแล้วจะลงคลิปอัปเดตให้เหมือนกับคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ